สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นสูตรของหลักสิบบนนะคะ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะคะ เดินมาแล้วเจ็ดงวดเนาะ งวดแรกนะคะ สูตรอันนี้มัน เดี๋ยวมาดูตัวเข้าก่อนนะคะ งวดแรกนะคะได้สี่ห้าศูนย์ออกแปดสี่สามเข้าที่เลขสี่นะคะ หลักหน่วยเนาะอ๋อขออภัยค่ะ หลักสิบ มาดูงวดที่สองนะคะ ได้ศูนย์หนึ่งหกออกแปดหกสามเข้าที่เลขหกนะคะ หลักสิบอ่ะ มาดูงวดที่สามนะคะ งวดที่สามได้สี่ห้าศูนย์ออกสองศูนย์เก้าเข้าที่เลขศูนย์นะคะ หลักสิบ มาดูงวดที่สี่นะคะ ได้เจ็ดแปดสามออกเจ็ดเจ็ดเก้าเข้าที่เลขเจ็ดหลักสิบนะคะ เป็นงวดที่สี่เนาะ มาดูงวดที่ห้านะคะ งวดที่ห้าได้สี่ห้าศูนย์ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์เข้าที่เลขศูนย์หลักสิบนะคะ มาดูงวดที่หกนะคะ ได้หกเจ็ดสองออกสามเจ็ดเจ็ดเข้าที่เลขเจ็ดหลักสิบนะคะ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ ได้สามสี่เก้าออกแปดเก้าสี่เข้าที่เลขเก้าเนาะหลักสิบมาดูงวดที่แปดนะคะ ได้สองแปดสามอ่ะ ก่อนจะมาดูวิธีคำนวณนะคะ มาดูคำเตือนนั้นก่อนเนาะคำเตือนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลขเพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคจากช่องจับเลข channel ค่ะ สูตรนี้ก็เดินมาแล้วเจ็ดงวดเนาะ งวดนี้เป็นงวดที่แปดนะคะ เดี๋ยวมาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ เห็นไหมเดี๋ยวแอดย่อขยายให้นะคะ สูตรนี้ใช้หลักแสนบวกกับหลักหน่วยนะคะหนึ่งบวกหนึ่งแล้วก็บวกสิบล่างคูณสามนะคะ เอ้ยไม่ขออภัยค่ะ หน่วยล่างคูณสามได้ยี่สิบสี่ได้สี่แล้วก็บวกด้วยแปดคงที่นะคะสิบ สิบสี่ก็สี่ห้าแล้วบวกอีกห้าก็เป็นศูนย์นะคะ ออกแปดสี่สามเข้าเป็นงวดแรกนะคะ เข้าที่เลขสี่เนาะ มาดูงวดที่สองนะคะ ใช้หลักแสนก็คือเลขหก บวกหน่วยบนก็คือเลขสามบวกหน่วยล่างคูณด้วยสามแล้วก็บวกด้วยแปดคงที่ เก้า เก้า สิบสอง สิบสอง ได้ ยี่สิบ สิบสอง ยี่สิบ ได้ศูนย์บวกไปอีกหนึ่งแล้วก็ไปบวกไปอีกห้าก็ได้หกนะคะ ออกแปดหกสาม เข้าที่เลขหกนะคะ หลักสิบเนาะ เป็นงวดที่สองนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่สามนะคะ ใช้หลักแสนก็คือเลขศูนย์บวก สามบวกหน่วยล่างคูณสามก็ได้สามนะคะ แล้วก็บวกแปดคงที่ สาม สอง หก บวกแปดเป็นสิบสี่ก็สี่บวกหนึ่งก็เป็นห้าบวกอีกห้าก็เป็นศูนย์นะคะ ออก สอง ศูนย์ เก้า นะคะ เข้าที่เลขศูนย์หลักสิบนะคะ เป็นงวดที่สามเนาะ มาดูงวดที่สี่นะคะ ใช้หลักแสนก็คือเลขเจ็ด บวกหน่วยบนเลขเก้าบวกหน่วยล่างคูณสาม สามคูณหนึ่งได้สามบวกแปดคงที่นะคะ เห็นไหม เจ็ดบวกเก้า สิบหก สิบหก สิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดได้ยี่สิบเจ็ดนะคะ เจ็ด บวกหนึ่งเป็นแปด บวกห้าเป็นสิบสาม ออกเจ็ดเจ็ดเก้าเข้าที่เลขเจ็ดหลักสิบนะคะ เป็นงวดที่สี่เนาะ อ่ะ มาดูงวดที่ห้านะคะ หลักแสนเลขแปด หน่วยบนเลขเก้า บวกหน่วยล่างคูณสามได้เก้า บวกแปดคงที่ แปดสองสิบหก สิบหกบวกแปด เอาแต่ตัวหลังหก แปดบวกก็ได้สี่ ห้า ศูนย์ ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์ใช่ไหม เก้าสองสิบแปด สิบแปด เก้าสองสิบแปด บวกแปด ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหก บวกแปดอีกสามสิบสี่ก็สี่ห้าหกอ่ะถูกแล้ว มาดูงวดที่หกนะคะ หลักแสนก็คือเลขห้าบวกหน่วยบนก็คือเลขศูนย์ บวกหน่วยล่างคูณสามได้สามบวกแปดคงที่นะคะ ห้า แปด แปด สอง สิบหก ก็หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกห้าเป็นสิบสอง ออกสามเจ็ดเจ็ดนะคะ เข้าที่เลขเจ็ดเนาะ หลักสิบ มาดูงวดที่เจ็ดนะคะ งวดที่เจ็ดใช้หลักแสนเลขแปด บวกหน่วยบนเลขเจ็ด บวกหน่วยล่างคูณสามได้ศูนย์ บวกแปดคงที่ สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม สาม สี่บวกห้าเป็นเก้า ออกแปดเก้าสี่นะคะ เข้าที่เลขเก้าหลักสิบเนาะ อ่ะ ก็ถูกเป็นงวดที่เจ็ดนะคะ อ่ะ มาดูงวดที่จะถึงนี้นะคะ หลักแสนก็คือเลขแปด หน่วยบนเลขสี่ บวก สี่ สาม สิบสอง บวกหน่วยล่างคูณสาม สี่ สาม สิบสองนะคะ บวกแปดคงที่ สิบ สิบสอง ได้ยี่สิบสองนะคะ ก็สอง สาม บวกห้าเป็นแปดนะคะ นี่คือหลักสิบบนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวแอดจะย่อให้ดูนะคะ อีกนิดนึงเนาะ อ่ะ แอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ จากช่องจับเลข channel นะคะ สวัสดีค่ะ